สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะ มาเรียน Excel กันนะคะ นั่นก็จะเป็นเรื่องการผสานเซลล์แล้วก็การปรับทิศทางข้อความนะคะ ตามที่เราเคยเห็นในเอกสารหลายๆแบบ นะว่าทิศทางข้อความทำไมเป็น แนวตั้งนะคะ แล้วก็หัน หัวไปทางซ้ายทางขวาได้จัดเรียงเป็นแนวตั้งได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำอย่างไร เริ่มแรกนะคะ เปิดโปรแกรม Excel เข้ามาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Excel เวอร์ชันไหนนะคะ ก็จะทำเหมือนกันนะคะ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ อันนี้ก็ปรับให้เห็นชัดเจนก่อน เราจะเริ่มต้นจากการผสานเซลล์นะคะ อย่างเช่นที่เราทำ เอกสารต่างๆนะคะ สมมติว่าเราพิมพ์ตรงนี้ พิมพ์ไปพิมพ์ไปแล้วมันเลยคอลัมน์ไปนะคะ อันนี้พิมพ์มั่วๆไปก่อนนะ จากนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็น สมมติเราใส่คำว่าที่ ลำดับที่นะคะ ที่ รายการ อันนี้ก็จะเป็น รายการ ใส่อะไรเรื่องอะไรดีเนาะ ที่รายการสินค้า ต้นทุนกำไรเรื่องรายการสินค้าหรือว่าจะเป็นเรื่อง เอาเป็นเรื่องรายวิชาก็แล้วกัน รายวิชา ที่สอนนะคะ รายวิชาก็จะมี สมมติว่าไทยอังกฤษ คณิต สังคม เรียบร้อยสมมติเท่านี้นะคะ เราก็จะขยายออกนะคะทีนี้ถ้ามันไม่เท่ากันนะ เราก็สามารถกระจายออกเท่าๆกันได้นะ นี่ก็คือทำนี้ แล้วเราก็ สมมติว่าเราจะให้ช่องมันเท่านี้มันก็จะกระจายเท่ากันเลยเห็นไหมคะ เนี่ย เดี๋ยวลองใหม่นะคะอันนี้คือการจัดคอลัมน์ให้กระจายระยะห่างเท่าๆกันนะคะก็คือเราครอบยิงลูกศรสีดำลงมาเลยแล้วก็ดึงลากไป ตรงแถบคอลัมน์ A B C นะคะ จากนั้นเราก็ดึงอันนี้ออกเห็นไหมมันจะเท่ากันเลยนะคะ เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จัดกึ่งกลาง จากนั้นเราจะมาเริ่มการผสานเซลล์กันเลยนะคะ ตรงรายวิชาตรงเนี้ย เราจะให้มันครอบคลุม กับชื่อวิชาข้างล่างนะคะ เราก็เลือกผสานและจัดกึ่งกลางเรียบร้อย ต่อไปหัวข้อตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยผสานทีหลังนะคะ เราจะดูว่ามันจะไปถึงไหนนะ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็น ผสานก็แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นรวมเสร็จเรียบร้อย เอาแบบยาวๆดีกว่า เผื่อมันล้นแล้วเราจะ สมมติว่าเอาแบบนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะหันให้ดูแค่นั้นนะคะ รวมค่าเฉลี่ย เรียบร้อยนะคะ จากนั้นตรงนี้ช่องนี้ประสานเรียบร้อย จากนั้นครอบทั้งสองอันเลย เราจะไป ปรับให้คำว่ารวมนะมันหันตั้งขึ้นอย่างนี้ บังเอิญว่าคำนี้มันยาว แล้วแถบอันเนี้ยเผื่อเราผสานแบบยาวๆนะคะ อันนี้จะหันให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ แต่คำนี้มันก็ไม่ได้ยาวหรอกค่ะ เผื่อว่าเราทำงานแล้วข้อความมันยาว ประโยคนี้มันยาว เราก็จะปรับมันขึ้นนะคะ เลือกคอลัมน์นี้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกจัดรูปแบบเซลล์ จากนั้นมาที่การจัดแนว เราจะหันหัวไปทางไหน ดูคำว่า text นะคะ เราจะหันหัวมาฝั่งซ้าย เราก็หมุนมันขึ้น ถ้าเราต้องการหันหัวไปทางนี้ ก็ดึงมันลงนะคะ ปกติก็จะอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ จัดรูปแบบเซลล์ จากนั้นก็ปรับ เข็มทิศมันขึ้นไป เรียบร้อยนะคะ ถ้ามันล้นออก ทำอย่างไร มีวิธีการสองอย่างก็คือ ขยายช่องนี้ออกมานะ หรือวิธีการที่สองก็คือ ลดตัวหนังสือลงค่ะ นี่ค่ะ ลดตัวหนังสือลง แล้วก็จะเอาไว้ช่วงกลางๆ อย่างนี้นะคะ ก็เลือกตรงนี้ไม่ยากนะคะ ง่ายมากเลย อันนี้ก็กึ่งกลางนะคะ แล้วต่อไป ตรงนี้เราก็ผสานยาวๆนะคะ ส่วน ตรงนี้ลำดับที่มันจะเริ่มตรงนี้ 1 2 ดึงลันลงมานะคะ ไม่แน่ใจว่าทันไหมนะ ตรงนี้เราก็ต้องผสานเหมือนกันนะคะ ผสานและจัดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นก็เอาไว้ตรงกลางนี้ ช่องตารางนะคะ หรือว่าคอลัมน์เราใช้ยาวไปถึงเท่านี้ เราก็แดกเมาส์ระบายดำแถบคอลัมน์ A ถึง G เลยนะคะ จากนั้นเลือกผสานและจัดกึ่งกลาง เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราทำงานเสร็จแล้วค่อยมาวาดตารางทีหลังนะคะ เผื่อเราทำผิดพลาดเราจะได้ไม่ต้องลบตาราง เลือกรูปแบบตารางทั้งหมดนะคะ หรือถ้าเราไม่เลือกทั้งหมดเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะคืนค่ามันก่อน นะ ไม่มีเส้นขอบ ตรงนี้ก็ไม่มีเส้นขอบนะคะ จากนั้น เราจะตีเส้นขอบนอก นี่ขอบนอก มันจะเป็นมุมมองเสมือนเฉยๆนะคะ พอเวลาเราไปปริ้นออกมันจะไม่เห็นเส้นขอบตาราง เส้นขอบนอกตรงนี้ นี่ เราจะเห็นแค่นี้ หรือตรงนี้เราจะทำเป็นเส้นขอบหนาเลยก็ได้ หนาไหม อันนี้ก็คือเส้นขอบหนาเลยนะคะ เรียบร้อยมันก็จะดูหนากว่าเดิมขึ้นมา เราก็จะพิมพ์แยกส่วนได้นะคะ หรือเราจะพิมพ์ไว้ค่ากลางๆก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ประสานเซลล์สมมติว่าเราใส่ค่าตัวเลขเข้าไปตรงนี้ หรือ อันนึงเราจะใส่ค่าประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองสั่งพิมพ์ให้ดูนะคะ เวลาพิมพ์ออกมาแล้วมันจะมองไม่เห็นตารางเลยนะ มันทำให้ เราเป็นมุมมองเสมือนเฉยๆ ถ้าเราไม่วาดตาราง เพราะฉะนั้นก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยวาดตารางทีหลังนะคะ เดี๋ยวไปสั่งพิมพ์ นี่มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างก่อนพิมพ์นะ ที่เราจะมองเห็นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ การผสานเซลล์ และการปรับทิศทางข้อความอย่างนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ